เงินตราหาได้ไม่มากลำบากลำบากปากกัดตีนทีเจอหญิงถูกใจก็ไม่กล้าไปจีเจอหญิงถูกใจก็ไม่กล้าไปจีกระโดนเขากระโดดทีฉึกชักชึชกชักเรื่องความรักไม่ต้องพูดถึงพ่อหนึ่งแล่หนึ่งยังแทบเลี้ยงไม่ไหวเย็นวันนี้ยังไม่รู้จะกินอะไร เย็นวันนี้ยังไม่รู้จะกินอะไรนี่แหละนาช่างไทยสู้ต่อไปชุกชัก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 กระดึกกระดักกระดึกกระดักชุกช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 ักกระดึกกระดักกระดึกกระดักงานเบางานหนักลำบากเหงื่อไหลนี่แหละนาชีวิตช่างไทย นี่แหลนะนาชีวิตช่างไทยเหนื่อยยากแค่ไหนสู้ต่อไป